สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็มีตัวอย่างนะคะปากกานะคะที่เราเตรียมจัดส่งเช่นเดิมนะคะก็จะมีทั้งแบรนด์ต่างๆนะคะ Parker Pentel Artifact รวมไปจนถึง Lamy นะคะก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะตัวอย่างว่าแต่ละรุ่นนะคะบางคนอาจกำลังมองหาปากกาสวยๆสักด้ามหนึ่งนะคะว่าเวลาที่เราจะทำเป็นของขวัญเนี่ยทำแล้วมันเป็นแบบไหนนะคะแล้วทำไมใส่ชื่อได้ใส่ชื่อได้สีอะไรยังไงนะคะวิธีการของการทำเลเซอร์นะคะก็เคยมีทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะว่าเราทำได้ทั้งแบบสกรีน ทั้งแกะสลักรวมไปจนถึงเลเซอร์นะคะแล้ว ในวิธีที่เราเลือกใช้นะคะเขาเรียกว่าวิธีเลเซอร์ก็คือเป็นการที่ไม่ได้ใส่สีนะคะยิงลงไปที่บนวัตถุเลยนะคะที่ตัวปากกาเลยก็จะได้ออกมาเป็นสีตามเนื้อปากกานะคะก็อย่างตัวพวกด้ามดำพวกนี้นะคะจะได้เป็นสีออกทองแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าวัสดุขึ้นอยู่กับวัสดุข้างในของเขานะคะก็จะเป็นพวกทองเหลือง แต่อย่างพวกนี้นะคะเป็น Pentel เห็นไหมคะตัวด้ามดำก็จะได้เป็นตัวชื่อหนังสือสีออกเงินเงิน ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกัน สำหรับตัว Lamy นะคะในคลิปนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัว Lamy Limited ที่เป็นกล่องเซตนะคะก็จะมาพร้อมแพ็กเกจที่มาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัว Lamy ตัวนี้เขาเรียกว่า เป็นตัวโมเดล All Star นะคะสีเป็นสี Limited สี Azul ของปี 2021 นะคะนี้ตัวปากกาเนี่ยเขาจะมีทำทั้งตัวที่เป็นตัวดินสอปากกาลูกลื่น Rollerball รวมไปถึง Fountain Pen นะคะที่เราเห็นเป็นกล่องเซตแบบนี้นะคะอุปกรณ์แบบนี้เนี่ยจะคือกล่องของปากกา Fountain Pen นะคะแล้วตัว Fountain Pen เนี่ยก็จะมีหัวปากกาหลายๆขนาดให้เลือกอีกนะคะตัวนี้เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูอย่างนี้นะคะที่เขาเรียกว่าปากกาหัว Fountain Pen ตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือที่เขียนว่า F F ก็คือตัวไซส์ fine นะคะก็เป็นหัว 0.5 นะก็ถ้าเกิดคนชอบหัวใหญ่ก็สามารถเลือกที่เป็นตัว B-Boy 1.0 หรือว่า M 0.7 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัว 0.5 ที่คนค่อนข้างนิยมนะคะเวลาเปิดมาตัวนี้เป็นหัว Fountain Pen ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวแบรนด์ Lamy นะคะตีตาม Made in เยอรมัน นี้เวลาที่เราเลเซอร์ชื่อนะคะจะได้ออกเป็นตัวหนังสือสีขาวๆแบบนี้นะคะเราก็สามารถทำข้อความได้ค่อนข้างยาวเลยนะคะอันนี้ลูกค้าเลือกที่จะทำเป็น2บรรทัดนะคะก็คือเป็นของขวัญ แล้วก็ชื่อผู้ที่ให้นะคะก็ประมาณนี้ โอเค นี้เวลาใส่ลงไปในกล่องเซตนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะใช้ได้ทั้งตัวหมึกหลอดที่เป็นหลอดสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นหมึกขวดนะคะ แบบนี้เลย นี้หมึกขวดเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัว ลูกสูบด้วยนะคะ อันนี้ในกล่องเซตก็จะครบถ้วนเลยนะคะ คือแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมใบ warranty พร้อมกล่อง พร้อมถุงที่เป็นตัวเซตของเขานะคะ ตัวนี้ โอเค นี้ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัว Parker กันบ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบรนด์ Parker ทั้งหมดนะตัวกลางตัวนี้นะคะ เป็นตัว Parker VIP นะคะ Sonnet 10 Sonnet 07 นะคะสำหรับตัวนี้จะเขียนชื่อแบรนด์ Parker โมเดลรุ่นของเขาคือ Sonnet นะคะ Made in ฝรั่งเศสตัวแหนบของตัว 07 นะคะ จะเป็นลักษณะแหนบแบบนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่า Sonnet 07 Matte Black GT นะคะ ก็คือตัวด้ามสีออกดำด้าน อะไหล่สีทอง เป็นแบบลูกลื่น ballpoint pen ตัวนี้ก็สามารถใส่ชื่อได้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัว Parker IM นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว IM Rollerball นะคะ ตัว IM Rollerball ลักษณะก็จะเป็นตัวเปิดบอกแบบนี้นะคะ ก็2สีนี้นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าสีนิกเกิลอะไหล่สีทองนะคะ ก็คือตัวออกเป็นตัวด้ามสีเงินเงินอะไหล่สีทองนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวดำเงานะคะ Matte Black อะไหล่เงินนะคะ เวลาทำชื่อก็จะได้ลักษณะประมาณสีออกทองนะคะ วัสดุข้างในเหมือนกัน แต่ว่าเวลาตัวที่มัน ขึ้นเลเซอร์ขึ้นออกมานะคะ ตัวดำเนี่ยมันก็จะเด่นออกมาชัด เพราะมันเป็นตัวปากกาด้ามสีเข้มนะคะสำหรับสีเงินก็ออกมาเป็นสีชื่อสีทองทอง แต่ลักษณะก็จะประมาณนี้ ส่วนในส่วนของฟอนต์นะคะ ก็จะเลือกฟอนต์ได้ตามที่เราชอบเลยนะคะทีนี้ชุดนี้ลูกค้าสั่งเป็นเซตนะคะ ก็จะมาเป็นตัวปากกาลูกลื่นคู่กับ Rollerball ก็จะประมาณนี้ ลูกลื่นก็จะมาเป็นตัวด้ามกดนะคะ ก็ตัวนี้จะมีทั้งตัวที่เป็นสีดำเงาทั้งคู่นะคะ อะไหล่เงินแล้วก็อะไหล่สีทอง ก็จะประมาณนี้ สำหรับตัวอย่างถัดไปนะคะลองดู Parker ก่อนแล้วกันนะคะ ตัวนี้เป็น Parker Jotter Standard หรือ Original นะคะ ก็เป็นตัว Parker รุ่นตัวที่เป็นตัว Jotter ที่เป็นตัว ตรงนี้จะเป็นตัวอะไหล่สีเงินนะคะ สแตนเลส แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเนื้อพลาสติก ด้ามสีมาเจนต้าหรือว่าสีชมพูนะคะ ก็จะเขียนชื่อแบรนด์ Parker Made in ฝรั่งเศส จะประมาณนี้ โอเค แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวแบรนด์ Artifact นะคะสำหรับ Artifact รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น Iris นะคะ เป็นตัวด้ามกดเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ Iris เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน หลายสีประมาณ 5 สีนะคะ ตัวนี้เป็นตัวไอริสสีดำนะ ก็ตรงนี้ก็จะมีตัวโลโก้ของแบรนด์ Artifact แล้วก็ถัดมานะคะ จะเป็น Pentel ทั้งหมดนะคะในคลิปนี้ ตัวนี้เป็นตัว Pentel ที่ทรงด้ามใหญ่นิดนึงนะคะ body สีขาวสำหรับตัวปากกาสีขาวก็ค่อนข้างหารุ่นยากนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบปากกาด้ามขาวหมึกเจลนะคะ ตัว Pentel รุ่นนี้นะคะเขาเรียกว่า Pentel Twist นะคะ มีอยู่ด้วยกัน 7 สี ตัวนี้เป็น body สีขาว เวลาใส่ชื่อก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สวยงาม ด้ามก็จะออกขาวละมุนเลยนะคะ แล้วก็ ถัดมาจะเป็นตัว Sterling นะคะ ตัวนี้ เป็นปากกาโลหะนะคะ ด้ามสีดำอะไหล่เงิน แล้วก็สีเงินอะไหล่เงินนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกันแตกต่างกันที่สีนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็น รุ่นนี้นะคะ ที่เป็นตัวด้ามดำแล้วก็ด้ามเงินนะคะ มีทั้งอะไหล่เงินแล้วก็อะไหล่ pink gold ด้วยนะคะ ในนี้เราก็มาตัวอย่างให้ดูสีที่เป็นตัวอะไหล่เงินนะคะเวลาทำชื่อจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษหรือว่าชื่อภาษาไทยก็สามารถทำได้สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวด้ามเงิน ก็สวยงามนะคะ ก็อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ค่อนข้าง สวยงามชัดเจน นะคะ ก็จะเป็น body ตัวหมุนประมาณนี้ น้ำหมึกก็มาเป็นตัวสีน้ำเงิน 0.5 นะคะสำหรับตัว Pentel Sterling สำหรับตัวนี้จะเป็นตัว Metal Slim นะคะ ตัวด้ามค่อนข้างตัวเรียวเล็กนะคะ แล้วก็เป็นตัวแบบทรงเปิดปลอก ใช้น้ำหมึกเป็นน้ำหมึกเจลนะคะสวยงามสำหรับตัว body รุ่นนี้ ค่อนข้างเพรียวเล็กนะคะ เราก็มีตัวอย่าง สีออกคล้ายๆสีกาไฟนะคะ ก็สำหรับบางคนเนี่ยอยากได้ปากกาโทนสีเข้มแต่ไม่ชอบด้ามดำนะคะ รุ่นนี้ถือว่าสวย ส่วนตัวเราก็ชอบนะคะ เพราะว่าเรียวเล็กจับถนัดมือแล้วก็ใช้เป็นน้ำหมึกเจลด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ทำชื่อได้แล้วแต่เลือกฟอนต์ออกมานะคะ ก็สำหรับ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลให้ของขวัญกันนะคะ ก็สำหรับใครที่มองหาของขวัญนะคะ ให้คนพิเศษก็ลองสามารถเลือกชมเลือกดูกันได้นะคะ หรือว่าต้องการข้อมูล information เพิ่มเติมนะคะ ก็ทักแอดมินได้เลยทุกๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ปากกาแบรนด์เนมนะคะ TikTok มาดามเพนนะคะ หรือว่า penbrandname รวมไปจนถึง IG penbrandname Facebook นะคะแล้วก็ Line แอดได้เลยนะคะ ก็ช่องทางการติดต่อก็สามารถดูที่ทาง YouTube ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันที่ YouTube ช่อง penbrandname สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ